สวัสดีครับวันนี้เราจะมาจับผึ้งแมงวันกันมันอยู่ใต้ต้นเรียนนะฮะ เดี๋ยว ต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อน นั่นครับ ผึ้งอยู่บนกิ่งเรียนสูงสักนิด แต่ว่าเอาไดมาแล้ว อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรพดเผาอันนึงไฟเช็คแล้วก็ ครีมตัดทั้งอันเอาไว้ตัดกิ่งไทยอันนั้นแต่ว่ามัน ยืดเยอะ เดี๋ยว ใช้ควันไฟลนน้อยๆเดี๋ยวมันก็พลัดลงมาแล้วผึ้งแมงวันไม่ปือไม่ไม่ไม่ใช่ทักษะใด นะครับถ้าใครสูบยาก็ใช้ควันยาสูบก็ได้แต่ผมไม่สูบผมใช้ปลดเผาพวกไฟเอา เดี๋ยวเดี๋ยว จะขึ้นไปแหละ ไม่รู้ถึงไม้ใดนี้ครับเพิ่น ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว รังไม่เงย นะครับผึ้งแมงวันเอง นี่อ่ะผมจอจนถึงเลยเดี๋ยวจะจัดการล่นเดี๋ยวมันจะค่อยๆปลัดลงมาแล้วก็ได้ตัดกิ่งผ่านลงไปได้เลย นะครับเริ่มแล้วครับนี่จุดไข่มาแล้ว เนี่ยล่นกระหลังมันเลย เละๆบนวันปือ นั่นนะมันกำลังบินออกมาแล้ว นะครับไม่อย่าตรงนั้นแค่ทุกคนไข่นี่ ไปหมดนั่นแหละ นะครับมันพลัดปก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 เลย ตกลงมาเลย เดี๋ยวรักแป๊บเดี๋ยวมันไปหมด โอ้มันไม่ไปเลยตัดเลยดีวะ แต่ดูยังบินวนกันอยู่เลยห้ารังไม่พบเลยเขาเอาเรื่อยแล้วรัง เป็นดูแล้ว เออมาติดโทรศัพท์ไปแล้วอีเฉยเลยแล้วโอเคนี่ก่อนครับ ได้มาแล้วนะครับ เด็กเดียว พลัดจากมือจากต้นไม้เด็กเดียวเลยเลยคาดต้องถอน อ่าข้างหลังก็เป็นแหมเลย ลูกกะอีอยู่แต่นี้ว่าน้ำอยู่ที่กาดไม้นี่เห็นว่าน้ำได้สักกับสองคำนะครับ ใช่มั้งแต่ว่าไม่ไม่แต่ไรนี่เจ็บ จี๊ดจี๊ด ไม่ไม่ได้อะไรมากนะครับ ได้แล้ว เฮฮา ถือว่าจับผึ้งเช้านี้ นุกนาน นะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับวันนี้ จัดให้ ลองกินเลยว่าน ธรรมชาติ ของบ้านๆอยู่หลังเรือนนี้ทำรังอยู่ข้างบ้าน ตอนเรียนเลย โอเคครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ